สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับ กับช่อง E-พ่อ chanel วันนี้เราจะมารีวิวการตัดผมด้วยตัวเองนะครับ นี่เริ่มแรกเราก็มีปัตเตอร์เลียนไร้สายนะครับ1ตัว เตรียมมาแล้วนะครับ นี่ผมก็จะมาตัดในห้องน้ำนะครับ เพื่อ จะสะดวกต่อการเก็บกวาด อันนี้ปัตเตอร์เลียนก็จะมีหวีรองนะครับ2เบอร์ที่ผมใช้ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์เล็กนะครับ แต่ก็สามารถจะปรับความหนาของเบอร์หวีได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลย นี่นะครับ ผมยาวแล้วผมก็กัดย้อมสีผมมานะครับ ผมก็จะเสียหน่อย เดี๋ยวเรามาเริ่มไถกันเลยนะครับ ปรับไว้ที่เบอร์1นะครับ ความหนาของ ผมที่เราต้องการนะครับ เริ่มไถจากด้านข้างเลยนะครับ อันนี้เรากะเอานะครับว่าไถถึงประมาณไหนนะครับ แล้วเราก็ไถขึ้นไปไถขึ้นไปนะครับ แค่ ช่วง ตรงที่เป็นเหลี่ยมของ ศีรษะเรานะครับไถเข้าไป ไถเข้าไปเอาเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วครับ แบตเตอรี่ผมจะหมดครับ ไถไปได้หน่อยเดียวครับ ปรากฏว่าแบตเตอรี่หมด งานงอกเลยครับ แบตหมด ไม่เป็นไรครับ เรามีตัวสำรองครับ นี่มีเจ้าตัวจิ๋วนะครับ ที่ผมสั่งมาในราคา100 กว่าบาทนะครับ เจ้าตัวนี้ก็แรงใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะลองหวีเป็น ลองหวีขนาด4 มิลนะครับ แล้วก็ไถเลยครับ เพราะผมจะไม่ใช้แบบ หัวเกรียนนะครับ ก็จะลอง ความหนาประมาณ4 มิล มันก็จะดูมีมิติหน่อยนึงนะครับ เราจะไม่ไถให้เกรียนขาวนะครับ ให้ค่อยไถเข้าไปนะครับ ไถแล้วเราก็กะนะครับ กะเหลือผมด้านบนไว้นะครับ แล้วเราก็ค่อยเก็บ รายละเอียดด้านข้างนะครับ เก็บว่าตรงไหนที่เรายังไถไปไม่หมดนะครับ แต่ถ้าท่านไหนมีกระจกส่องนะครับ ก็สามารถจะส่องกระจกแล้วก็ไถไปพร้อมจะง่ายกว่าอันนี้นะครับ ง่ายกว่าแบบที่ผมทำนะครับ อันนี้ผมใช้แต่ความเคยชินล้วนๆในการ ไถนะครับ เพราะว่า ตัดบ่อยนะครับ เราก็จะชินเหมือนชินมือครับว่าเราจะต้องไถไป ถึงไหนนะครับ ถึงระดับไหนแล้วเราจะต้องยก ปัตเตอร์เลียนออกนะครับ อันนี้ผมจะเริ่มไถด้านข้างนะครับ เราก็ลามไปด้านหลังนะครับ ค่อยๆไถไปไถไปนะครับ อันนี้เราบางครั้งบางทีเราก็จะต้องไถซ้ำที่เดิมนะครับ เพราะว่าบางจังหวะเราไถแล้ว ผม มันถูกตัดออกไปไม่หมดนะครับ เราก็ต้อง ไถซ้ำๆซ้ำๆเพราะว่าบางที ใบปัตเตอร์เลียนมันไม่คมหรือว่ามันตัดไม่เข้านะครับ มันก็จะมีผมที่ยาว โดเดใน บางจังหวะนะครับ เราก็ต้องไถซ้ำๆที่เดิมนะครับ เพื่อที่จะตัดผมให้ เกลี้ยงนะครับ ไม่มีผมชี้โดเดออกมานะครับ อันนี้ผมก็จะไถไปจนกว่าจะทั่วนะครับ ไถไปไถไปไถไปนะครับ แล้วก็ปัตเตอร์เลียนตัว แรกที่แบตหมดนะครับ ตอนนี้ผมกำลังนำไปชาร์จแบตไว้อยู่นะครับ เพราะว่า ปัตเตอร์เลียนตัวนั้นนะใบ ของหวีรองนะครับ มันจะมีความหนากว่าเจ้าตัว ปัตเตอร์เลียนวินเทจตัวนี้นะครับ ปัตเตอร์เลียนวินเทจตัวนี้ใบความหนาสุดอยู่ที่ แค่ 4 มิลนะครับ มันจะตัดด้านบนไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่มีใบรอง เพราะว่าผมตัดเนี่ยผมต้องใช้ใบรองอย่างเดียวนะครับ ไม่มีการใช้หวีรองนะครับ เราจะใช้ใบรองล้วนๆนะครับ เราต้องการความยาวเท่าไหร่เราก็จะใช้ใบรองเลยนะครับ ไม่ต้องมาใช้หวีรอง ไม่ต้องมากะเกณฑ์นะครับ อันนี้ก็คือพอลองใบตัดได้แล้วก็คือไถยาวๆเลยนะครับ อันนี้เราก็จะกะเอานะครับ เก็บรายละเอียดขอบๆให้เท่ากันนะครับ อันนี้ก็จะกะเหมือนกันนะครับ เรากะว่าประมาณตรงเหลี่ยม ศีรษะเราอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็จะไถแค่ช่วงนั้นนะครับ เราก็จะลูบเศษเดิมด้วยนะครับ เศษเดิมที่อาจจะยังออกไม่หมดนะครับ ส่วนที่ ยังยาวอยู่บ้างนะครับ เพราะว่า มันเป็นการไถแบบที่มองไม่เห็นนะครับ ผมก็จะไถซ้ำๆๆๆตรงนี้เพื่อให้มันเกลี้ยงนะครับ ให้เศษผม ไม่ให้เหลือเป็นเส้นโตเดนะครับ ไถไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็จะมาเล็มหนวด เขาสักนิดหนึ่งนะครับ เล็มโดยการที่ เราเอาใบรองออกนะครับ ใบรองเพื่อที่จะได้โกนได้เกลี้ยงนะครับ ถ้าเราไม่เอาใบรองออกนะครับ มันก็จะไม่เกลี้ยงนะครับ ในการโกนหนวด ตัดหนวดนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็จะเอาแบตเตอรี่เครื่องเดิมนะครับ ที่ไปชาร์จแบตมา เมื่อสักครู่นะครับ ตอนที่แบตหมดนะครับ มาเก็บนะครับ เก็บชายขอบผมนะครับ โดยการ ปรับเบอร์นะครับ ปรับเบอร์ให้มันสูงขึ้นนิดหนึ่งนะครับ สูงขึ้นกว่าระดับเดิมนะครับ สัก4เบอร์นะครับ แล้วเราก็จะมาเก็บลบมุมกันนะครับ เพื่อไม่ให้มุมผมมันยื่นออกมานะครับ พอเราเก็บมุมหมดนะครับผมก็จะใส่เบอร์ ที่ยาวสูงสุดนะครับแล้วก็ไถเลยนะครับ ไถไปตรงๆเลยนะครับ นี่ครับไถไถไถอย่างเดียวเลยครับแต่ไถต้องกลับไปกลับมาด้วยนะครับเพื่อความ เท่ากันเสมอกันของเส้นผมนะครับเพราะถ้าเราไถรอบเดียวมันจะ ไม่เสมอกันสักเท่าไหร่นะครับเราต้องไถกลับไปกลับมานะครับ เพราะบางจังหวะเราก็ไม่สามารถจะไถโดนร่องเดิมได้ประจำนะครับ เราต้องไถกลับไปกลับมาหลายๆรอบนิดนึงนะครับเพื่อที่ความสม่ำเสมอของการตัดมันจะเท่าๆกันทั่วหัวนะครับ นี่ครับสังเกตว่าบางที่ผมไถไปแล้วก็ยังไม่เอี่ยมเลยนะครับผมก็ต้องไถย้อนกลับอีกทางนึงนะครับ เพราะว่าผมมันเส้นอ่อนนะครับเราไถไปแล้วผมก็จะล้มไปตาม แรงไถของปัตเตอร์เลียนนะครับเราก็ต้องไถย้อนกลับอีกทีนึงนะครับเราก็ไถสวนไปสวนมานะครับ เพื่อความเกลี้ยงนะครับ ของเส้นผมนะครับ บางทีบางจังหวะแรกๆนะครับที่เราตัดใหม่ๆนะครับมันก็อาจจะยังไม่เท่ากันบ้างหรือว่าถึงแม้เราจะตัดไปนานๆแล้วก็อาจจะมีบางจุดนะครับที่มันไม่เท่ากันเรากะ พลาดไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับ ความสม่ำเสมอของ การตัดมันก็จะไม่เท่ากันนะครับอันนี้ผม ก็เสร็จแล้วนะครับเก็บอุปกรณ์ นี่เตรียมเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับแล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนตัววินเทจนะครับที่เป็นใบบางนะครับ มาเสริมใบตัวบางเก็บชายผมนะครับ เก็บจอนนะครับ นี่เหมือนเก็บรายละเอียดอีกทีนะครับ ค่อยๆเก็บกะเราไม่ต้องยกขึ้นไปสูงนะครับเก็บแค่ชายอย่างเดียวนะครับเพื่อที่ การตัดผมมันจะได้ดูมีมิตินิดนึงนะครับเหมือนการไล่ ชายตามร้านที่เราไปตัดผมนะครับ นี่ผมก็จะไล่ชายด้วยตัวเองนะครับอันนี้ก็ จะใช้การกะด้วยเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะใช้ใบที่บางลงมาหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ถึงกับขาวนะครับผมก็จะยังดูมีมิติอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี้ไล่ไถไปให้ทั่วๆชายผมนะครับ นั่นคือมีเศษผมติดอยู่บนหัวนะครับผมยังไม่ได้ปัดล้างทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดตรงชายเสร็จแล้วนะครับ เก็บเครื่องมือเราก็จะมาปัดล้างทำความสะอาดนี่ครับ โดยรวมส่วนใหญ่มันก็จะเท่ากันทั้งหมดนะครับนี่ตัดเสร็จแล้วครับ มาดูหลังจากตัดนะครับอาบน้ำสระผมเรียบร้อยครับ นี่ อันนี้คือตัดด้วยตัวเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ